ส่วนท่านแรกครับคุณผู้ชมที่รับชมนะครับทางเพจต่างๆนะครับรวมถึงนะครับกับเพจ Facebook Miss Grand ราชบุรีนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจดาว
สวัสดีค่ะ ควีนนะคะ การดาจันพามค่ะ เอ็ม จี อาร์ บี อาร์ ศูนย์สาม ค่ะ
เป็นไงบ้างกดดันไหมที่มาประกวดตรงนี้
ตอนแรกๆก็กดดันนะคะ แต่พอขึ้นไปอยู่บนเวทีก็แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าก็สนุกค่ะ ก็คือไหลลื่นได้พอดีเลยค่ะ โอเค รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองค่ะ
ได้เลยอ่ะวันที่สิบแปดนะจะเกิดขึ้นเราจะเอาอะไรมางัดฟัดให้กรรมการชนะใจกรรมการ
หนูก็จะพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นกว่าวันนี้ค่ะ หนูก็นอกจากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ หนูก็ต้องชนะตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็มางัดกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ได้เลยอ่ะเรียนเชิญวันที่สิบแปดให้ final ติดตามก่อน
ค่ะ วันที่ สิบแปด นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมาติดตามได้มาที่มาชมมาดูหนูนะคะ และเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะว่าหนูก็อยากให้ทุกคนเห็น เพราะว่าความถึงความตั้งใจของหนู หนูตั้งใจทำออกมาให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ